ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังรับชม ช่องขาแดงอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมา รับชม สองสามอย่างนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นต้นยางนา พัฒนาการของต้นยางนาที่ปลูกเอาไว้นะครับ ว่าตอนนี้ต้นยางนาที่ปลูกเอาไว้เนี่ยมีการเจริญเติบโต ไปถึงไหนแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูน่าจะเป็น เป็นเดือนแล้วล่ะครับ ตอนนี้ต้นยางนา ที่ปลูกเอาไว้ก็ กำลังขึ้น ขึ้นยอด อย่างสวยงามครับ กำลังขึ้นยอดอย่างสวยงาม อันนี้ปลูกมาประมาณสัก ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนเห็นจะได้ครับ นี่กำลังเจริญเติบโตมีการพัฒนาการขึ้น ค่อนข้างมาก แล้วก็ อีกสักประมาณ ปีสองปีก็น่าจะได้กินเห็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็ ส่วนต้นนี้ก็ได้พันธุ์มาจาก หัวหน้าธินกรครับ อันนี้โตขึ้นมากเลย ต้นนี้ก็ได้พันธุ์มาจากหัวหน้าธินกรเช่นกัน อันนี้ก็โตขึ้นมากเลย แต่ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ซื้อมา อันนี้ต้นต้นนี้เป็นต้นที่ซื้อมานะครับ <coughs> ก็จำไม่ได้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ ต้นนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกัน พวกนั้นก็ได้มาฟรีเหมือนกันครับ ต้นพวกนี้ก็ได้มาฟรี ตอนนี้ก็มีพัฒนาการขึ้นเยอะ แตกยอด ต้นสูง มาเทียบเอวนะครับ จะอยู่ประมาณช่วง เกือบถึงหน้าอกครับ เกือบถึงหน้าอกแล้ว ส่วนต้นนี้ก็ได้มาฟรีเช่นกัน ต้นนี้ก็ถึง ถึงช่วงคอครับ อันนี้ได้มาพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าการเจริญเติบโตของ ของพืชในแต่ละ จุดการปลูก ก็จะไม่เหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ดินแล้วก็ น้ำ แล้วก็จะพามาดูในส่วนที่ผมซื้อมาเพิ่มเติมครับ อันนี้ซื้อมาเพิ่มเติมก่อนที่ น่าจะประมาณสักปลูกได้สี่เดือนแล้วล่ะครับนี่อันนี้สี่เดือน นี่สี่เดือน พอดีปลูกในช่วงที่ เข้าหน้าฝน ต้นนี้ปลูกในช่วงที่จะเข้าหน้าฝนครับ อันนี้ปลูกได้ได้มาปลูกพร้อมกับ ลงเชื้อเห็ดไปไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครับ อันนี้ก็ ส่วนพวกนี้ก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับนี่ต้นกระชายนี่ผมขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นี่พามาดูผมซื้อมา ซื้ออ่า ต้นยางนามานี่ประมาณสี่เดือนครับ นี่ต้นนี้สี่เดือน พร้อมที่ที่ที่ลงเชื้อเห็ดไปเรียบร้อยแล้ว อ่าก็ซื้อมาในชุดหลังๆนี่จะเป็น ซื้อมาสิบต้นครับ มาดูเพื่อนมัน ซื้อมาพร้อมกัน ต้นนี้ ตอนแรกน่ะเข้าใจว่ามัน มันจะตายแล้วแต่ตอนนี้ผม ได้ใส่ฮอร์โมนไปครั้งหนึ่ง ซื้อมาพร้อมกับต้นเมื่อกี้นะครับ ใส่ฮอร์โมนไปครั้งหนึ่งปรากฏว่ารอดตายแล้ว ตอนนี้รอดตายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการ เพิ่มฮอร์โมนเข้าไปอีก เพื่อให้มัน งามกว่านี้ ให้มันมีการเจริญเติบโตได้เร็วกว่านี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูข่าเดี๋ยวจะพามาอัปเดตข่า ว่าพัฒนาการของข่านั้น มีการ แทงหน่อ แทงหน่อออกหน่อยังไงบ้าง เพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็สนใจแล้วก็สอบถามมาว่าข่าเนี่ย มันมีการ ออกหน่อ ให้ให้ผลผลิต กี่ช่วงในในในหนึ่งปี ก็ ช่วงแรกๆเลยก็ถ้าเกิด ปลูกได้ระยะหนึ่งประมาณสัก เจ็ดแปด เดือน หรือว่าเก้าเดือนเนี่ยประมาณประมาณไม่เกินไม่เกินเจ็ดเดือนถึงเก้าเดือนแล้วในระหว่างนี้ ก็จะเห็นพัฒนาการก็คือการแตกหน่อ ในช่วงเดือนเมษายน มีนาเมษาพฤษภา อ่ามีนาเมษาพฤษภานี้จะออกออกเยอะที่สุดครับ นี่ เป็นข่าแดงใหญ่ข่าพันธุ์เกษตรนะครับ ข่าแดงใหญ่ ที่อ่ากินหน่อกินอ่า กินหน่อ กินหัวกินหน่อนะครับ อันนี้ คือบางต้นก็จะมีลำที่ใหญ่กว่านี้อันนี้แตกหน่อแล้วนะครับนี่อันนี้แทงหน่อแล้วนะครับอันนี้เป็นหน่อใหม่นะครับ อ่า บางบางต้นบางกอก็จะมีลักษณะที่ เป็นลำใหญ่กว่านี้เป็นหน่อใหญ่กว่านี้ขนาดไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ดินครับ นี่ อ่า ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งคือช่วง อ่าช่วงเดือนเมษาที่ว่าเนี่ยครับมีนาเมษา มีนาเมษาพฤษภาเป็นช่วงที่ขาแทงหน่อแล้วก็ได้เก็บผลผลิตได้ขาย ได้กิน แล้วก็ อันนี้เป็นช่วงที่สองนะครับ อันนี้เป็นช่วงที่สองก็คือเดือนนี้เดือน วันนี้วันที่ยี่สิบอ่ายี่สิบเจ็ด สิงหาคม อ่าอันนี้ช่วงเดือนสิงหานะครับปลายเดือนสิงหา ก็จะเป็นการ เอ่อจะมีการแทงหน่อขึ้นมาอันนี้ดูจาก ดูจากอ่า ดูจากอ่ากอตรงนี้นะครับ ก็จะมีการแทงหน่อขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อันนี้ครับ <coughs> มีการแทงหน่อแต่ละแต่ละกอแต่ละเง่านี้ก็จะมีการแทงหน่อขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ครับ คือ อในระหว่างที่ผมปลูกมาสองปีแล้ว ก็เข้าสู่ปีที่สาม ผมก็ยังไม่เคยสังเกต ว่ามันจะมีการแทงหน่อ เอ่อกี่รอบในแต่ละปี ตอนนี้ ได้พิสูจน์ได้เห็น ได้ได้ สังเกตมีการสังเกตการว่า อย่างน้อยๆก็คือสองช่วง ต่อปี ก็ช่วงเดือน สิงหานี่อีกรอบหนึ่ง นะครับมันเป็นพอดีมันมีฝนช่วงฝนทิ้งช่วงพอดีครับ อันนี้ครับ นี่ เริ่มจะมีการแทงหน่อขึ้นมาตาม ตาม ข้างๆเนี่ยครับ เขตที่มันชุ่มชื้นหน่อยมันก็จะมีการแทงหน่อขึ้นมา อันนี้ครับ <coughs> อันนี้ก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่า เง่านี้อ่ามัน โตช้าหน่อยเพราะว่าตอนแรกมันจุดนี้มันอยู่ที่ในที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้ง อ่า น้ำไม่เพียงพอ ก็ ดูสภาพ อ่าปลูกมาหนึ่งปีตรงนี้ในในในจุดนี้ปลูกมาหนึ่งปี แต่ว่าก็จะมีการพัฒนาการแทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆกอไหนที่มันเล็กผมก็ยัง ยังไม่สับหน่อไป ไปกินไปบริโภคนะครับ ก็จะมี ก็จะทิ้งทิ้งเอาไว้เพื่อให้มันกอใหญ่ขึ้น <coughs> นี่ครับ นี่ แล้วก็ อันนี้ครับปลูกมาพร้อมกันนะครับ บางกอก็ผมขายก็ได้กอละแปดร้อยครับทั้งทั้งที่ปลูกพร้อมกัน กอใหญ่มาก ผมก็ขายไปแล้วกอละแปดร้อย จริงๆแล้วมัน แถวนี้เขาก็จะขายกันกอละ ห้าร้อยถึง พันกว่าบาท ทีนี้ ตัวผมเองเนี่ย คือ ผม ลูกค้าผมค่อนข้างน้อยเพราะว่าผมเนี่ย มาที่หลังเขา ปลูกที่หลังเขาแล้วก็ ผมก็ลูกค้าไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะ ก็เลยจำเป็นต้อง ขายในราคาถูกจริงๆแล้วข่าผมเนี่ยกอใหญ่มาก บางกอเนี่ยกอใหญ่มาก กอใหญ่ถึงขนาดที่ว่าขายกอละพันกว่าบาทได้เลยเพียงแต่ว่า ผมก็ไม่ขายครับเพราะว่า อ่า ผม อ่า ใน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 เขตนี้ผมเป็นตัวรองผมก็ขายราคาถูกกว่าเขา ก็ ก็มีการสร้างรายได้พอประมาณ ครับ บางท่านก็มารับถึงที่ ก็ครั้งละหลายพันบาทอยู่พอสมควร เนี่ยอย่างกอนี้ครับ เนี่ยกอนี้ครับ ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ปลูกพร้อมกันแต่ว่ากอใหญ่มาก กอใหญ่มาก นี่ถ้าช่วงกลางวันเนี่ยเข้ามานั่งในนี้ก็ แสงไม่มีครับนั่งได้สบาย คือเป็นร่มเป็นเงาได้สบาย นะครับ ในส่วนนี้ก็ ปลูกมาสี่เดือนครับต้น <coughs> ต้นยางนาต้นยางนาที่ ที่ลงเชื้อเห็ดไปเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ ทีนี้ ก็ เดี๋ยว ผมจะ ถ้า ถ้ามีคนสนใจนะครับพวกข่าแดงข่าเกษตรข่า กินหน่อกินหัวประเภทนี้ถ้ามีคนสนใจผมก็ จะแจ้งราคาให้ทราบ เลยก็แล้วกัน ผมขาย ยกเง่ายกกอนะครับ เป็นเง่าละ ห้าร้อยบาท หกร้อยบาทแปดร้อยบาทก็มีครับ แล้วแต่ขนาด ส่วนเง่าละพันเนี่ยก็จะมีไม่กี่ไม่กี่เง่าครับ เพราะว่า เอ่อขนาดมันไม่เท่ากัน ผมก็ไม่อยากขายแพงมาก เพราะว่าแบ่งๆกันไปปลูกบ้าง แบ่งๆกันไปปลูกครับ ของผมนี่ก็มีเยอะแล้วปลูกไปไร่กว่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ ขาผมมี หลายฝั่งในส่วนที่ ในส่วนที่เป็น อ่ามันมันเง่าเง่ากอมันยังมีขนาดเล็กเนี่ยผมก็จะยังไม่ขายครับผมก็จะเน้นขายกอใหญ่ๆ แบบนี้ครับ แบบนี้ แต่ส่วนแบบนี้เนี่ยยังไม่ขายครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ก่อน สักอ่าอีกประมาณสัก เดือนเมษา เมษาปีหน้าเนี่ย ก็น่าจะพอพอขายละเพราะว่า อ่าผม คิดว่าน่าจะมีกอใหญ่ขึ้น แต่ส่วนพวกนี้ กออย่างนี้ก็ น่าจะขายได้แล้ว ก็เพื่อนๆพี่ๆที่ ท่านไหนที่สนใจนะครับก็โทร เข้ามาสอบถามแล้วว่าหรือว่า อยากจะสอบถามพิกัด จะเข้ามา ซื้อมาอะไรก็มาดูได้ครับ เพราะว่าขาผมฝั่งนี้ก็ก็มีอีกเยอะครับ ฝั่งนี้ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เงาใหญ่ๆทั้งนั้น เงาใหญ่ๆทั้งนั้นครับ อันนี้ก็ อันนี้เป็นหวายครับ เป็นหวาย นี่ผมปลูกมา เอ่อ ปลูกมาพร้อมๆกับ ต้นยางนาที่ได้มาฟรีของหัวหน้าธินกรนะครับ อันนี้ โตแล้ว ก็ มี ตายค่อนข้างเยอะเพราะว่า มัน ช่วงที่ น้ำไม่เพียงพอหรือว่าผมไป ธุระอย่างอื่น ไม่ได้มีการรดน้ำให้เป็นปกติ มันก็จะตาย ตายแล้วก็ บางบางครั้งก็เอาฟางมากลบแล้วก็ไม่ได้ดู ก็จะทับถมตาย อันนี้ครับ ก็ ข่า ข่าที่พร้อมจะขายนะครับในส่วนนี้ก็พร้อมขายแล้ว ท่านใดที่สนใจก็มาดูได้ด้วยตนเองนะครับ ทางเข้าก็โล่งสะดวกดี อันนี้ผมเคลียร์เคลียร์ทางแล้ว จากเมื่อก่อนนี้ผมจะเอา ใบไม้ แล้วก็ กิ่งไม้ มาทับมาถมกันตรงนี้เพื่อให้ ใบไม้มันหล่นมันร่วงลงแล้วก็ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ แล้วก็เอากิ่งไม้มาไว้ฝั่งนี้ เพราะว่าใบไม้มันร่วงไปหมดแล้ว เนี่ยครับ เอามาไว้ฝั่งนี้ อ่า นะครับ มันก็จะทับถมกันเป็น เป็นอาหารของ ของดินไป แล้วก็เป็นอาหารของอ่าไส้เดือนไป ไส้เดือนก็จะชอบ อ่า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดู พัฒนาการก็ กำลังไปได้สวยครับ อันนี้ต้นกระชายที่ว่า <coughs> ได้มีการขยายแล้วก็มีการแตกหน่อขึ้นมา อ่าผมก็จะปลูกไปเรื่อยครับแถวนี้ ปลูก ครับ แต่ส่วนที่ไม่ให้มีก็คืออ่าพวกหญ้าไผ่ มีไม่ได้ครับพวกนี้เห็ดเกิดไม่ได้ แล้วก็อันนี้ ผมก็จะให้ดูอันนี้ ผมได้สับมาแล้วนะครับ นี่ได้สับมาแล้ว อันนี้สับมาแล้วนะครับ วันนี้จะเอาไปให้แม่ได้ทำกิน